สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันดีของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ก็คือเป็นเราถือว่าทุกคนที่จบจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้วันนี้เราเป็นวันเกิดนะครับของลูกแม่โจ้ทุกทุกคนนะครับ อันนี้ก็ขอให้ลูกแม่โจ้ทุกคนมีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตหนังสือเล่มใหม่ของผมนะครับ หนังสือนวัตกรรมการผลิตลำไยนะครับเล่มใหม่ล่าสุดของเมืองไทยนะครับวันนี้ก็จะนำเสนอในส่วนของบทที่เจ็ดนะครับ ในบทที่เจ็ดเนี่ยเรามีอะไรบ้างนะครับ เรามีอยู่ สิบสี่ บทมาถึงครึ่งทางละนะครับ ในบทที่เจ็ดจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มคุณภาพของผลลำไยโดยการตัดแต่งผลลำไยหรือการตัดแต่งช่อผลนะครับ ประโยชน์ของการตัดแต่งผลมันมีอะไรบ้างนะครับ ในนี้ผมก็จะมีเขียนบอกไว้นะ เขียนบอกไว้หมดเลยนะครับ ก็ถ้าผลติดไม่ดกนะครับ ในกรณีที่ผลติดไม่ดก เป็น เป็นในระยะที่ต้นลำไยสามารถหาเลี้ยงผลได้นะ ตาม ตามความเหมาะสมนะครับ คือพูดง่ายๆสมดุล สมดุลของอาหารที่มีอยู่ในต้นกับจำนวนผลที่เขาต้องเอาไปเลี้ยง ประสิทธิภาพของใบที่จะสามารถสังเคราะห์แสงได้ เอามาเป็นอาหารสำหรับเลี้ยงผลได้นะครับ มันจะช่วยทำให้ผลมีขนาดใหญ่ขึ้น สีสวยขึ้น แล้วก็ลดการร่วงนะครับ ลด ลดการร่วงของผลได้นะครับ ลดการเข้าทำลาย เนื่องจากว่าถ้าผลไม่ ไม่หนาแน่นเกินไปนะครับ พื้นที่ของแมลงศัตรูพืชที่จะเข้าไปอยู่ก็น้อยลงนะครับ แล้วก็สามารถ ที่จะใช้น้ำและปุ๋ยที่เราให้ลงไปเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือการแข่งแย่งกันในระหว่างผลลำไยด้วยกันเองจะมีน้อยครับนะจะมีน้อย อันนี้ประโยชน์ของการตัดแต่งผลนะครับ ก็ประสบความสำเร็จในหลายๆพืชนะครับ ไม่ใช่ว่าลำไยอย่างเดียว เช่นในลิ้นจี่เนี่ยก็การตัดแต่งผลทำให้ผลใหญ่ขึ้นนะครับ ในทุเรียนก็ต้องมีการตัดแต่งผล ในองุ่นนะครับ ก็ต้องมีการตัดแต่งผลเหมือนกันนะครับในนี้ผมก็จะมีอุปกรณ์มีขั้นตอนต่างๆในการตัดแต่งผล แล้วก็มีงานวิจัยว่าถ้าเราเอาไว้กี่ผลแล้วมันจะดีนะครับ นี่คือการตัดแต่งผลในในหนังสือของผมเนี่ยจะเน้นว่า เราตัดแต่งแล้วมันดีอย่างไร ลดต้นทุนการผลิตได้อย่างไร โดยที่เราไม่ต้องไปไขว่คว้าหรือไปเพิ่มต้นทุนที่จะต้องไปซื้อฮอร์โมนซื้อปุ๋ยซื้อยาอะไรมาเพิ่มเข้าไป ซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ได้ผลนะครับ นี่ก็ก็จะมีภาพประกอบต่างๆนะครับว่าถ้าเป็นผลแบบนี้มันจะไม่ใหญ่ ถ้าเป็นผลแบบไหนมันถึงจะใหญ่นะครับ ตัดแต่งผลเท่าไหร่เหลือผลเท่าไหร่เราจะมีเน้นในงานวิจัยล้วนๆเลยนะว่า ถ้าเราตัดเนี่ยมันจะดีอย่างไรหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ นี่ก็ ในในส่วนของการตัดแต่งช่อผลนะครับก็ มีมีอธิบายให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือถ้าเราตัดแต่งผลไม่ให้มันมีผลมากเกินไปหรือดกมากเกินไปเนี่ย โอกาสที่จะทำให้ผลมีขนาดใหญ่แล้วก็มีคุณภาพ ได้เกรด เอ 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 สาม เอ สอง เอ มากกว่าที่เราไม่ตัดแต่งผล อันนี้ในกรณีที่ติดดก นะครับ ติดดกก็คือเกินหนึ่งเกินหกสิบผลขึ้นไปนะนะครับ ถ้าเกินหกสิบผลต่อช่อขึ้นไปเนี่ยเราควรที่จะต้อง ตัดแต่งผลออกบ้างนะครับ นี่ก็มาอธิบายในส่วนของรายละเอียดในหนังสือ นวัตกรรมการผลิตลำไยเล่มนี้นะครับ ว่าการตัดแต่งผลเนี่ยมันดีอย่างไร แล้วก็ในนี้ก็จะมี รายละเอียดของงานวิจัยว่า เอามาประกอบด้วยว่ารวมถึงรายได้ ต่างๆนะครับ ในการตัดด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะเกษตรกรที่หรือผู้สนใจที่ซื้อหนังสือของผมไปแล้วนะครับ ขอขอได้ทำความเข้าใจนะครับ ทำความเข้าใจแล้วก็อ่านหนังสือเล่มนี้ ช้าๆแล้วก็ทำความเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ